คุณหมอคะ น้ำตาลหญ้าหวานหรือว่าน้ำตาลหล่อฮั่งก๊วยทำให้ยูริกสูงหรือเปล่าคะ
สารให้ความหวาน 2 ชนิดนี้เนาะคือหญ้าหวานแล้วก็น้ำตาลหล่อฮังก๊วยไม่ได้ทำให้ยูริกสูงนะครับน้ำตาลที่ทำให้ยูริกสูงเนี่ยก็คือน้ำตาลจากผลไม้นะครับการทานน้ำผลไม้ต่างๆหรือการทานผลไม้รสหวานในปริมาณมากๆสิ่งเหล่านี้จะทำให้ยูริกสูงได้นะครับแต่ถ้าพูดในมุมสารให้ความหวานเอาข้อมูลณปัจจุบันปี 2567 ถึงปัจจุบันนี้สารให้ความหวานที่ยังมีข้อมูลว่าปลอดภัยอยู่ก็มีอยู่2ตัวก็คือหญ้าหวานกับน้ำตาลหล่อฮังก๊วยทีนี้ถ้าจะถามถึงสารให้ความหวานตัวอื่นๆที่ใช้กันเยอะๆอย่างซูคราโลสเนี่ยถามว่าปลอดภัยไหมโดยส่วนตัวหมอยังถือว่าใช้ได้ซูคราโลสเนี่ยมีความหวานมากกว่าน้ำตาลธรรมดาถึง600เท่าเพราะเวลาการใช้ครั้งหนึ่งเนี่ยเราใช้ในปริมาณน้อยทีนี้บางคำถามก็จะมีถามว่าแล้วถ้าเราจะทานสารให้ความหวานกับทานน้ำตาลเลยเนี่ยอันไหนมีข้อดีข้อเสียมากกว่ากันโดยส่วนตัวหมอเองแล้วเนี่ยหมอยังเลือกทานสารให้ความหวานนะถ้าทานแก้วนึงกระป๋องนึงอย่างเงี้ยหมอมองว่ามันยังโอเคนะครับแต่สำหรับคนที่มองว่าเอ้ยทานเครื่องดื่มที่มีสารให้ความหวานแบบแทนน้ำเปล่าเลยอะวันหนึ่งเป็นแบบหลายๆแก้ว 5-6 แก้ว 8 แก้ว 10 แก้วอย่างเงี้ยหมอยังถือว่าไม่โอเคเรื่องของสารให้ความหวานก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ